วิธีประกบพิมพ์ ก็ตัวพิมพ์เนี่ยถ้าเรา ยกมาอย่างเงี้ยมันจะย้อยใช่ไหม เราต้องเอาที่หนีบ เอาตัวหนีบอย่างเงี้ย หนีบประคองไว้ หนีบไว้หนีบไว้ก่อน มันจะไม่ย้อย ไปยกคว่ำหน้า ปุ๊บอ่ะ อันนี้ชั้นหน้าเนี่ยเราเอาพู่กัน เก็บรายละเอียดก่อน เครื่องทรงจมูกต่างๆแต่ปูนเนี่ยยังไม่แห้งมากนะ พอปูนเริ่มหมาดๆเราก็ประกบ คือมันจะมีใยประสานคอนกรีต จะใช้วัสดุมะพร้าวใยมะพร้าวนะ ชุบน้ำบีบน้ำให้หมาด ทีนี้ถ้ามันเปียกเราจะไม่ ใช้วิธีตักน้ำออกแต่ใช้ปูนแห้ง โรย ใช้ปูนแห้งโรย องค์นู้นน่ะจะออกเป็นสีเหลือง เพราะว่าด้ามพู่กันมันเป็นสีเหลือง ตั้งใจให้เป็นสีขาวแต่ด้าม เป็นสีเหลือง ก็พอหนีบไว้เสร็จปุ๊บ ตรงเหล็กเนี่ยพี่เขาก็จะจับทำ ปุ๊บมายกมา ยก ปุ๊บ ต้องทำให้ข้างหลังมันโดน ตรงรูดีๆ ยกมา ปุ๊บแล้วก็ ค่อยๆไล่ ดูศูนย์ ดูศูนย์ตรงรู ถ้าไม่เอาอันนี้ หนีบไว้มันจะ ขยื่น พอเราขยื่นเราก็ จะไม่ตรงละ แค่นี้ ส่วนเทคนิคอื่นๆมันก็ไม่มีอะไรก็ แค่ ใส่ไปตามรูต้องเอามือดันตรงนี้อีกทีให้ระวังให้ตรงเนี้ยมันเข้า ไปใน ก็เอามือ ปุ๊บ แล้วก็ ถ้ากลัวมันขยื่นแล้วเราใส่น็อตมันช้า ก็ใช้ซีแคมก่อน ใช้ซีแคมมา ใช้ซีแคมเนี่ย ยึด นี่เขาถึงไปซื้อมากันไงเขาถึงไม่ทำเองแต่ของนี้ เพราะเรารู้ว่าเราใส่มวลสารอะไร เราต้องการใส่มวลสารที่ เราอยากใส่ ที่สำคัญก็คือ มวลสารจากวัด ถ้ำเมืองนะ พอเราก็ดัน ใช้พลังหน่อย นี่ แล้วก็ นี่ เกศาตุ้น้องด้วย ให้มันทะลุ ทำมาร์กแลนไว้ก่อน ทะลุแล้วก็หมุนลงแสดงว่ามันถูกละมาร์กถูกละ อย่างเงี้ยถูกละ แล้วก็ มาร์ก ถ้ามันลงก็ ถูกแล้ว แล้วก็ใช้ ตรงนี้ หมุนใต้นี้ ถ้าใช้เครื่องมันก็จะแรงไป แล้วมันก็ พิมพ์มันจะเสีย ช่วงที่เรายังยึดไม่ได้แน่นอย่าเพิ่งขยับ อย่าเพิ่งขยับ ต้องยึดรูโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ย ให้แน่นก่อนปึ๊บ อันนี้ก็เอาออก รูมันก็จะแน่น แน่นนะ ใช้นี่ช่วยอีกที ปุ๊บ แล้วซีแคมล็อกเลยตรงนี้ เพราะตรงนี้มันใหญ่ น็อตมัน ต้องยาว ตรงนี้มันจะเลื่อนได้พอ มันอยู่ในที่ที่เราหมุนก็ ปุ๊บ แค่นี้ แล้วก็อันนี้ก็ไล่เก็บไป ถ้ามันจะหยดก็คือใช้สีแคม